ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่น เอาต้นบักนาวออกครับพี่น้องครับ ก็ต้นมะนาวนะครับก็มีอยู่หลายต้นนะครับ ก็มีทั้งที่ท่อแตกนะครับแล้วก็ที่ กำลังแบบแห้งๆนะครับแบบคือว่าตายแล้วนะครับก็จะง่ายไปแล้วก็จะมีส่วนหนึ่ง ที่เจ้าของเพิ่นก็ จะเอาไปเจ้าของเดิมเพิ่นนะครับเพิ่นก็จะเอาไป ไว้หมองที่เพิ่นนะครับแบบว่าเอาไปปลูก จักหน่อยนะครับ ก็ได้มาใหญ่กันนะครับพี่น้องครับ โอปอก็มาครับมื้อนี้ครับใส่นอโอปอมาเร็วๆมื้อนี้หนูโอปอก็มาครับนั่งนี่แล้วละ นั่งลงสวัสดีจ้า สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเล่น <laughs> เฮ็ดชิงซ่าให้แหน่เพิ่นว่านะครับ ครับบักม่วงนี่ก็เป็นบักม่วงแก้วนะครับก็ถือว่าร่มรื่นดีนะครับ โอปอมักบ่
มาจ้า
มักจะมีโขดหินหลายนะครับขอบสาเพิ่น ครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังขนไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เป็นจะได้โอปอมักบ่
มาจ้า
ครับผมก็ร่มรื่นดีครับอยู่ใต้ต้นฮ่มบักม่วง โอเค ดีอยู่ครับ ครับมื้อนี้ก็มาใหญ่ ต้นบักนาวนะครับนี่ครับก็จะมีตายครับ ก็จะมีตายแล้วก็ข้างในอีกครับ จะมีอยู่สองแถว ก็จะเอาไว้แค่แถวนอกครับ ก็จะมีช่างมาเฮ็ดสองคนนะครับ เป็นของเจ้าของเก่าเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นตกลงกันนะครับ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดให้นะครับ คือเพิ่นจะปรับที่ให้โอเคอยู่ระดับหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็คุยกันไว้นะครับ ครับนี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ต้นที่ตายก็มีครับ ตัวนี้เพิ่นก็จะเอาออกให้เนาะครับเนาะ ส่วนต้นที่อันนะครับ แบบนี้เพิ่นก็จะเอาไว้นะครับ นี่ครับ ครับ ตัวนี้ตายครับ ท่อก็แตกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท่อแตกก็หลายครับ ครับนี่ครับ ก็จะเอาออกเบิดแล้วครับ ครับนี่ครับ หม่องนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ พี่น้องครับ ทางเข้ากระท่อมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะให้เคลียร์หม่องนี้เบิดเลย แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ทางมาทางนี้เห็นบ่ครับ เข้ามานี่ปุ๊บก็ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของสวนเลยนะครับ หม่องนี้ก็จะคิดไว้แบบนี้นะครับ หม่องนี้ก็จะได้เอาท่อแตกต่างๆนะครับ ดันมาไว้นี่เลยนะครับ ต่ำๆ แล้วก็ดันดินลงมานี่นะครับ ก็ค่อยๆปรับไปครับ นี่ครับ มันนี่ก็แตกครับผม ก็จะดัน ให้รถไถเพิ่นดันนะครับ ปรับที่ให้ใหม่ ครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ต้นมะม่วงนะก็คือกระท่อมนะครับ ฝั่งทางบนก็จะสูงจักหน่อยครับ ก็จะดันดินลงมาทางพี้แหละครับ พี่น้องครับ ดันมาปรับที่ให้มันโอเคจักหน่อยนะครับ ดินทางนี้ก็จะเป็นดินคล้ายๆดินภูเขาแหละครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เป็นสีแดงๆ นะครับ ดินก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ คล้ายๆดินลูกรังนะครับ ดินลูกรัง แล้วก็มีปนทรายนิดๆครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นก็มาปรับที่ใหม่ มาเอาต้นบักนาวออกให้ครับพี่น้องครับ อ้าวเฮ็ดหยังน้อ
บักนาวจ้า
เก็บบักนาวจ้านะครับ
ต้นนี้ห้ามเอาออกเด้อมันใหญ่ดีหน่วยมันใหญ่ต้นนี้ห้ามเอาออกเด้อหน่วยใหญ่
ฮะ บ่เอาออกดอกอู้ยต้นบักใหญ่ล่ะครับหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
นี่จ้า
ไหลเมล็ดใส่โอ้พอก็มักอยู่ดอกครับหมองนี้เบิ่งทรง
มักแน่นอนจ้า
ไปไปโอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้งานสำหรับที่ดินก็จะเป็นงานรื้อนะครับรื้อต้นบักนาวออกครับพี่น้องครับรื้อตัวที่อยู่ข้างในแหละครับออก ก็จะใช้ระยะเวลาเนี่ยจักหน่อยเวลาจะเก็บไปบ้านบ่เวลาเก็บบักนาวเลือกเอาหน่วยแบบไหน
หน่วยใหญ่ๆหน่วยอ้วนๆหน่วยเหลือง
เอาหน่วยเหลืองๆติหน่วยเขียวเอาบ่ได้ติ
ๆจ้าความอันหน่วยเขียวบ่ทันได้สุก
ฮะ
หน่วยเขียวบ่ทันได้สุกจ้า
หน่วยเขียวบ่ทันได้สุกไป
เท่าไหร่ล่ะ
ไปไปเอาไปไว้กระท่อม
นี่จ้า
สวยงาม <laughs>
นี่อยู่ในจ้า
ครับหมองนี้ก็จะให้เพิ่นดันเลยนะครับหมองนี้จะให้เพิ่นดันออก ดันออกให้เสมอเลยครับก็จะดูดีจังหน่อยบัดนี้ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วครับพี่น้องครับก็งานเจ้าของบ่ทันได้เริ่มครับพี่น้องครับก็ให้เพิ่นเคลียร์ทุกอย่างก่อนนะครับ ให้เพิ่นเคลียร์ให้เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเบิดทุกอย่างนะครับ พี่น้องครับย่างดีๆเด้อย่างดีๆเด้อย่างมาย่างมาอ่ะไปไป <laughs> ระวังระวัง
นี่เหรอ
นี่เคยกินบ่นี่
นี่จ้า
หน่วยเหลืองๆนั่นน่ะนั่นละกินได้
ดึงเลยดึงเลยคุณอะท่านเพิ่มคุณหลายอยู่นี่แต่มันออกหลายอยู่
อุ้ย
คนน่ะข้างบนหลาย
แกเราก็กินเบิ้งมานั่งในมันหวานน่ะ
นั่นละแกะเลยนั่นละดูดกินเลย กินเม็ดมันละนั่นละเป็นยังไง <laughs> ติดใจเอา
ป้องเอาน่ะ
แม่นเบิดตัวนั้นนั่นนี่นั่นนี่กินได้
นู่นน่ะ
นี่ทั้งหัวนี่กับแม่นนี่เอา
ยอดยอดยอดมันก็
เอาหันหน้ามาพี่ กินให้พ่อแม่เบิ่งนี่
เขาเอิ้นมาต้นหุ่มหัว
ต้นหุ้มห่อ
เออทางหุ่มหัว
ซิมต้นหุ้มห่อโอ้เนาะเอา รื้อออกรื้อออกอาจจะบ่มีแล้วเด้ รื้อออกอาจจะบ่มีแล้วเด้นี่ เดินไปเรื่อยๆครับย่างสำรวจมั้งครับทางนี้ปลูกของได้อยู่ครับ ฝั่งทางนี้จะบ่ค่อยมีหินครับจะเป็นดิน คล้ายๆดินลูกรังครับ จะสามารถปลูกได้อยู่ โอปอบ่เคยกินโตหุ้มห่อครับพี่น้องครับ <laughs> หมากหุ้มห่อ แตกเบิดแล้ว แตกเบิดแล้ว นี่ครับแต่หน่อยๆนะครับเด้อพี่น้อง เคยกินแต่ตอนน้อยๆครับ
แล้วจ้า
แซ่บเปรี้ยวๆ
หวาน
เปรี้ยวๆหวานๆ
เข้ม
เข้มบ่มีดอกมั้งเข้ม <laughs> นี่ครับโอ้ตะไคร้ก็มีด้วยครับเด้อพี่น้อง ตะไคร้ก็มี
นี่คือตุ้มหูน้องปอจ้า
<laughs> ใส่เมืองด้วย โอ้ ต้มหูอ่ะไป โอเคครับผมมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องนะครับมารับชมนะครับ มาเบิ่งความคืบหน้าภายในมื้อนี้นะครับก็มื้อนี้ก็ลื้อ เจ้าของที่เก่าเพิ่นลื้อต้นบักนาวครับพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังหลายครับงานของผมก็บ่ทันได้เริ่มนะครับพี่น้อง ให้เพิ่นเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก่อนนะครับผมจะได้ซื้อปั๊มมาแล้วก็ มาลงระบบปั๊มน้ำนะครับ
เอาอันนั้นให้ได้บ่
เอาหยังครับ
ห้าง ได้บ่
ครับมี ห้างมิมมีบ่เนาะเดี๋ยว
คันนี้หนูเรียนคนเดียว
โอ้ย บ่มีดอก แห้งแล้ว โอ้นี่ครับ
หมดไป เอาไม่หมด
เบิดแล้ว
มันเป็นห้างเมียนเก่า
ห้างมิมเก่า เอาถือเอาบ่มีดอก บ่มีแมวดอก อ่ะกินชิมเบิ่ง
กินของ
<laughs> ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง เป็นยังไง
อันนี้มันห้างห่างมันตัวไหน
อดกินน้ำหวาน
<laughs> กินได้บ่ล่ะ
บ่ละเนาะ เป็นห้างเก่ามันห้างมันห่าง
ห้างเก่าครับพี่น้องครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับบ่าวโชค สาวเขียวโอปอนะครับก็ขอ ลาพี่ละน้องไปเพียงส่ำนี้นะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมให้กำลังใจครับผม ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งกันทุกๆคนครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
เดี๋ยวกินในเบิ้งสดๆเลยจ้ะ อร่อยหนูกินหมดแล้ว
เอาจ้าไหมแล้วจ้าไหมงามๆครับผม
จ้า
ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่ๆน้องๆครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มีความคืบหน้าหยังก็จะได้ถ่ายวิดีโอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับก็ติดตามให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้องครับ ก็เป็น บ่าวโชคเกษตรพอกระเทินนะครับ <laughs> จะ work หรือบ่ work ก็ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องครับก็เฮ็ดได้เท่าที่เฮาเฮ็ดได้นี่นะครับพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ จ้าก่อนงามๆจ้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อหย่างนี้ เอา โอ้